อาจารย์จุ๋มเมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้ามาจะต้องมีขั้นตอนในการเริ่มต้น
จุ๋มเป็นคนเรื่องเยอะ
เป็นคนเรื่องเยอะ
อ้าวพี่ไม่เรื่องเยอะได้ไงคนเราอ่ะกว่าที่มันจะได้อะไรคุณต้องเดินบันไดตั้งแต่ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่
ครับ
อยู่ดีๆพี่จะเดินไปขั้นสิบเลยอ่ะ
โอ้กระโดดกระโดดกระโดดขาหักเลยฮะงั้น
หรือ อ่ะถูกไหมมันเป็นไปไม่ได้จะเดินขั้นสิบเป็นไปไม่ได้เราก็จะต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าจะมีพิธีการเหมือนการขอพรองค์เทพบอกก่อนเลยการขอพรองค์เทพให้สำเร็จองค์แรกต้องขออะไร
<laughs> ใช่ ครับ การ
ขอองค์ไหน
ขอพระพิฆเนศ
อ่ะแต่บางคนไม่รู้
ฮะ
บางคนฉันอยากปลดหนี้ฉันขอกับพระแม่มารีอัมมันแต่คุณไม่ขอพระพิฆเนศเลยคุณก็ไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นคือมันก็ต้องมีขั้นมีตอนเริ่มต้นจากจุดแรกเลยค่ะพี่มายืนตรงนี้
เมื่อกี้ตอนเข้าไปตอนแรกผมเห็นว่ามีคนแตะแตะเขาแตะอะไร
ตรงนี้
อันนี้คืออะไร
ตรงนี้คือเป็นเหมือนสื่อพระแม่แต่จริงๆแล้วที่สำคัญคืออยู่ข้างบน
อ๋อ ด้านบนมีพระแม่
ด้านบนมีพระแม่เป็นพระแม่ทุรคาค่ะที่อยู่กับจุ๋มมาน่าจะสามสิบกว่าปี
ครับ
น่าจะสามสิบกว่าปีแล้วค่ะแล้วองค์นี้เป็นองค์ที่จุ๋มเชิญมาจากบ้านจำที่จุ๋มบอกว่าจุ๋มติดหนี้แล้วจุ๋มไปร้องไห้ได้ไหม
ฮะ
องค์นี้ก็อยู่ในนั้น
เอาองค์เนี้ย
ไม่ใช่องค์ข้างในแต่องค์นี้ก็อยู่ในนั้นคือจะเป็นหิ้งเนาะ
อ๋อ ครับ
องค์นี้ก็จะอยู่ในนั้นแล้วจุ๋มก็บอกว่าแม่จุ๋มขอหนึ่งองค์ได้ไหม
อืม
เพื่อที่จะเอามาตั้ง ให้กับคนที่มาขอพรและที่นี่คือชื่อเทวาลัยพระแม่ดังนั้นก็จะต้องมีพระแม่อยู่ข้างบนเหมือนกับเอาง่ายๆนะพี่คุณเดินมาปุ๊บคุณแตะบอกแม่จ๋าวันนี้หนูมาขอพรไหว้แม่แล้วขอให้สำเร็จในทุกอย่างเหมือนเราบอกเราเปิดว่าเนี่ยเรามาแล้วนะให้พระแม่เห็นเราว่าอ๋อเธอมา
ครับ ครับ อืม ฮะก็คือเราเอามือแตะเหมือนกับเป็นการสื่อรายงานตัว
มา ใช่ ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นไปรายการครับถ้าเดินทางมานะฮะอย่าลืมแตะนะเดี๋ยวคุณจะไม่ได้ก้าวบันไดขั้นแรกนะฮะ
อ่าแตะก่อน
เอาแตะ
อ่า
แม่จ๋ามาขอพรนะจ๊ะ
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดต้องอย่าลืม
ครับ ฮะ
แล้วก็รายงานตัวตนว่าฉันมาแล้วเดินข้ามมาเลยค่ะ
อ่ามาแล้วครับเลยข้ามมาแล้วครับ